กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับการแนะนำตัวละครในเกม LOL Wild Rift กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งตัวที่อยากแนะนำในวันนี้ก็คือ BLITZCRANK หรือที่เรียกว่ายอดโกเลมจักรกลไอน้ำนั่นเอง ก็ต้องบอกเลยว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เล่นได้ง่ายง่ายอีกเช่นเคยนะครับ เพราะตำแหน่งของ BLITZCRANK จะเป็นแท้งแล้วก็ support โดยจุดเด่นของเขาคือจะเป็นแชมเปี้ยนสายรับ damage และถึกอึดและทน เรียกได้ว่าตายยากมากๆ และยังไม่จบแค่นั้นสกิลของ BLITZCRANK นั้นเรียกได้ว่าสามารถ support ให้กับเพื่อนๆได้อีกด้วย เมื่อมี BLITZCRANK อยู่ในทีม เวลารวมตัวกันแล้วก็บอกได้เลยว่าบุกป้อมได้มันอย่างแน่นอน แล้วเราจะดูกันว่า BLITZCRANK จะเป็นตัวที่เพื่อนๆชอบกันไหม เราไปดูกันเลย BLITZCRANK มีร่างขนาดมหึมาที่ประกอบไปด้วยชิ้นโลหะวาววับกับไอน้ำและไฟฟ้าที่ปะทุดังเปรี้ย มันเดินขึ้นตระเวนท่องไปตามถนนในเมืองซอนอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เพื่อพัฒนาและปรับปรุงเมืองใต้ดินแห่งนี้ และช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อน โดยแรกเริ่มนั้น ตัวมันถูกสร้างขึ้นมาทำหน้าที่กำจัดขยะพิษในเมืองซอน ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เลวร้าย และเป็นภัยต่อร่างกายมากที่สุด แต่กลับกันมันกลับวิวัฒนาการไปไกลกว่าโปรแกรมที่ได้ออกแบบไว้ ซึ่งนี่ก็เป็นไปได้ว่าเป็นเพราะอัจฉริยภาพของผู้ที่ประดิษฐ์มันขึ้นมา และพลังลึกลับของ Hextech นั่นเอง โดยสกิลติดตัว Mana Barrier โดย BLITZCRANK จะได้รับโล่ตามจำนวนมานาของตนเอง เมื่อพลังชีวิตเหลือน้อยเต็มทีนะครับ สกิลโจมตีที่ หนึ่ง Rocket Grab โดย BLITZCRANK จะยิงมือขวาออกไปคว้าศัตรูที่อยู่ใกล้วิธีการยิง และสร้างความเสียหายและดึงศัตรูเข้ามาหาตัวเอง สกิลที่ สอง Overdrive BLITZCRANK จะเร่งพลังงานเครื่องยนต์ของตัวเอง เพื่อเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ และความเร็วในการโจมตีอย่างมหาศาล แต่หลังจากที่ผลสิ้นสุดลง เขาจะติดสถานะ slow ชั่วคราว สกิลที่ สาม Power Fist โดย BLITZCRANK จะสร้างหมัดพลังของตัวเองทำให้การโจมตีครั้งต่อไปติด critical และงัดเป้าหมายขึ้นไปบนอากาศ สกิล Ultimate Static Field โดยศัตรูที่ถูก BLITZCRANK โจมตี จะถูกตรีตาไว้ และได้รับความเสียหายทางธาตุสายฟ้า หลังจากผ่านไป หนึ่ง วินาที นอกจากนี้ BLITZCRANK สามารถกดใช้สกิลนี้เพื่อสร้างความเสียหายกับศัตรูที่อยู่รอบข้าง และทำให้พวกเขาติดสถานะใบ้เป็นเวลาสั้นๆนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้ดูน่าเล่นมากเลย ถ้าหากอยากทราบข้อมูลแชมเปี้ยนตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกที่เราได้เลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเด็กติดเกมด้วยนะ วันนี้พี่ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ